ทีนี้ในความตรงนี้เนี่ยก็จะมีความอยากได้แบบว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเรียกว่าในขณะนั้นความอยากได้เกิดร่วมกันกับทิฏฐิเพราะว่าความอยากได้ตัดหาความที่มีตัวมีตนเกิดขึ้นมาเป็นความรู้สึกว่าฉันหรือว่าเธออย่างนี้นะคะฉันเนี่ยสำคัญกว่าอย่างเงี้ยฉันกำลังอยากได้สิ่งนี้ฉันอยากได้สิ่งนี้มานานแล้วอย่างเงี้ย อันนี้คือระหว่างอยากได้กับคําว่าฉันต้องแยกจากกันคําว่าอยากได้คือตัวโลภะตักหาคําว่าฉันก็คือทิฏฐิเจตสิกตักหาเพราะฉะนั้นในส่วนของอยากได้แล้วมีความดีใจอยากได้แล้วมีความเฉยเฉยแม้นจะชวนตัวเองหรือไม่ชวนตัวเองแต่ในข,ขณะอยากได้นั้นความเป็นตัวตนก็เกิดมาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อความอยากได้มีความพิสดารขึ้นมาก็มีสภาวะอื่นนะฮะที่เกิดร่วมกับตนแล้วมีความเห็นผิดเหมือนกันและอยากได้เหมือนกันเนี่ยมาผสมประสานเกิดร่วมกันเหมือนว่าประชุมกันแล้วว่ามีความเห็นเหมือนกันกับโลภะก็คืออยากได้เหมือนกันแล้วความอยากได้เนี่ยก็มีเพื่อนอื่นโดยที่ว่ามีทิฏฐิความเห็นผิดตัวนี้ เกิดร่วมด้วยเห็นไหมคะดัะนั้นโลกะมีสี่ดวงแรกสี่ดวงแรกเลยที่มีตัวทิฏฐิเข้าประกอบถ้าเราจําได้เราจะซ่อบท่องบาลีวา่าโสมนัสสหคตังทิฏฐิขะตะสังปยุตังใช่ไหมคะอะสังขาริก,กังสังขาริก,กังจําได้ไหมคะ แล้วก็มีที่เป็นอุเบกขาก็อุเปกขาสหคตังทิฐิคตะสัมพยุตังอสังขาริกังสัสังขาริกังก็คือสี่ดวงแรกของโลภะสี่ดวงแรกของโลภะเนี่ยเขามีโลภะ,ะด้วยเขามีทิฐิด้วยแต่ถามว่ามีสองไหมไม,ไม่มีสภาวะอื่นเกิดร่วมด้วยเพราะทุกครั้งที่โลภะเกิดจะต้องมีกลุ่มของ อกุศลที่อยู่ในบริเวณเนี้ยเกิดกับเขาได้อีกคือมีพวกโมหะอเฮริกอะอโนตตะปาอุทธจักเพราะเมื่อความโลภอย่างได้เกิดค,คราวใดความหลงเผลอก็จะเกิดตามมาด้วยความไม่อายความไม่กลัวในบาปอกุศลนะฮะก็เกิดขึ้นมาด้วยความฟุ้งซ่านในสิ่งที่จะต้องไป ไปทำตามความอยากได้ก็เกิดขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยอันนี้คือความพิสดารของจิตเริ่มจะเกิดขึ้นมาแล้วถูกไหมคะเอาปกติแล้วถ้าบอกโลภะเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหมเกิดได้แต่กำลังไม่พอจะต้องมีเพื่อนๆน,นที่เกิดร่วมด้วยก็เกิดมาพร้อมกันเพื่อที่จะทำทำงานในสิ่งของที่ตัวเองที่แบบว่าสภาวะตัวเนี้ยมันอยากได้แล้วก็มีสภาวะที่เข้ากันได้ ที่สามารถสนับสนุนส่งเสริมตัวโลภะเนี่ยให้มีกำลังแค่นี้ไม่พอจะต้องมีกลุ่มอื่นซึ่งเรียกว่าอัญญะสมานะเนี่ยเข้าร่วมด้วยอีกนะคะมันไม่ใช่แค่นี้ไงที่เราคุยกันไม่ใช่ดังนั้นจิตจึงมีความพิสดารขึ้นมาแค่โลภะเจตสิกดวงเดียวสามารถทำให้จิตพิสดารมาได้อีก8ดดวงจิตนะคะแดดวงและดวงหลังๆเนี่ย ถ้ามีความอยากได้ปั๊บความเย่อหยิ่งถือตัวตามมาตอนนั้นคิดิทํางานเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่าความเป็นตัวเป็นตนเกิดแล้วทําให้มานะเกิดก็ได้ใช่ไหมคะคือฉันฉันฉันเก่งกว่าเธอฉันดีกว่าเธอเห็นไหมฮะเนี่ยมานะเกิดขึ้นมาเปรียบเทียบเพราะว่ามีคําว่าฉันแล้วก็ชอบจังเลยนะ ที่ฉันดีกว่าเธอเห็นไหมคะฉันชอบมากเลยก็คือความชอบเกิดขึ้นละฉันชอบมากที่ฉันดีกว่าเธอฉันมีฐานะดีกว่าเธอดีกว่าเธอทุกอย่างเลยหรือไม่ก็ฉันคือนี่ถ้าโลภะเกิดนะมันเกี่ยวกับเรื่องของความอยากได้คือมีความหวังอยู่ในใจยังไม่พอเหมือนกับว่ามีการเปรียบเทียบ พร้อมกับความเห็นผิดเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นโลภะเมื่อเข้าไปประกอบในจิตใดจะมีพวกทิฏฐิและมานะเนี่ยอ่าตามไปด้วยเนี่ยกลุ่มนี้เลยค่ะแต่เขาจะต้องตัวทิฏฐิกับมานะเนี่ยเขาจะต้องไม่เกิดด้วยกันเข้าใจนะคะอ่าเขาจะต้องไม่เกิดด้วยกันเดี๋ยวเราจะได้เรียนในหัวข้อต่อไปเรื่องของนิยตะ อันนิยตากพวกนี้คือบางทีเขาก็มณะเนี่ยนะบางทีเขาก็เกิดบางทีเขาก็ไม่เกิดแล้วแต่อย่างเงี้ยนะเขาก็ไม่ได้เกิดตลอดนะคะอันนี้เดี๋ยวไว้ไว้ค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ให้เราเข้าใจว่าในในส่วนของจิตที่มันพิสดานขึ้นเพราะว่ามีเจตสิกเหล่านี้เข้าประกอบและเจตสิกหนึ่งดวงเข้าไปประกอบในจิตอะไม่ใช่แค่อย่างเดียว คือถ้าโลภะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปประกอบแค่จิตดวงเดียวถูกไหมฮะโทสะเหมือนกันเขาก็ไม่ได้ไปประกอบในจิตดวงเดียวโทสะไปประกอบก็ต้องไปประกอบในจิตสองดวงเข้าใจใช่ไหมฮะเห็นไหมแต่วิจิกิจชาเจตสิกเนี่ยเขามาแค่ที่เดียวแต่อุทธัจจะเนี่ยเขาไปได้หมดเลยพวกโมหะอหฮเริกาอนุตตปาอุทธัจจะพวกเนี้นะ เขาเข้าไปได้หมดเลยใน12ดนทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาหากันในส่วนของการที่เราทิ้งเอาไว้ในบทเรียนเมื่อเมื่อคราวที่แล้วอ่ะนะคะว่าเจตสิกท,ทั้งหลายเหล่านี้นะใน52ชนิดนี้แต่ละชนิดนั้นมีเข้าไปประกอบในจิตอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะค่อยเข้าไปเรียนรู้เขาแต่ตอนนี้เนี่ย อยากให้ทําความเข้าใจตรงนี้อีกนิดนึงนะในหัวข้อตรงนี้จิตเป็นสภาวะรับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอันนี้พูดหลายครั้งแล้วนะคะรับรู้อารมณ์ที่ต่างกันโดยชั้นของภูมิก็คือจิตที่เป็นโลกิยะโลกิยะก็คือตัดโลกระออกนี่ค่ะในสภาพของจิตเนี่ยที่รู้อารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ท่านบอกว่ารับอารมณ์ต่างกัน ต่างกันโดยชั้นของภูมิจิตอันนี้เรียกว่าภูมิจิตนะฮะมันจะมีความเหลื่อมล้ํากันสูงต่างๆกันดังนั้นภูมิจิตเนี่ยมันมีทั้งโลกิยะและโลกุตระเข้าใจนะฮะโลกิยะก็คือวิ่งวิ่งจากข้างบนลงมาถึงที่นี่พอนะโลกุตระก็คือกลุ่มนี้เลยชั้นภูมิของจิตก็คือถ้าเป็นโลกิยะเนี่ยเขาจะรับอารมณ์ทางตาหูจมูกเด้นกายใจเนี่ยว่าโดยรวมเลย นะคะส่วนโลกุตระเนี่ยเขารับอารมณ์ทางใจเพราะว่าการกําหนดรู้รูปร,รู้นามต้องเกี่ยวกับเรื่องของสติที่ละลึกรู้ที่เกิดที่หัวใจนะคะนะคือตาเนี่ยตาเนี่ยสติไม่ได้เกิดที่ตาสติไม่ได้อยู่ที่หูสติไปเกิดที่หัวใจเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เกิดการกําหนดสติจะเกิดที่หัวใจแต่แปลงตรงที่ว่าสติละลึกรู้ ในตาที่เห็นรูปแล้วแปลกตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับปุถุชนทั่วไปคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วก็แปลกมากแต่ท่านที่มีปัญญารู้ทันนะคะาจะท่านจะเห็นรูปเป็นรูปจริงๆรูปเป็นสักว์แต่ว่ารูปแล้วก็เห็นรูปเนี่ยเกิดนิดเดียวแล้วก็หายไปอย่างนั้นจริงๆแล้วสติเกิดที่ไหนสติไม่ได้เกิดที่ตา เพราะว่าถ้าเราเรียนชั้นที่สูงขึ้นท่านจะอธิบายเรื่องของวิถีจิตซึ่งการทํางานของจิตเนี่ยมันเป็นทางก็เรียกว่าวิถีแปว่าทางใช่ไหมคะทางดําเนินของจิตทางดําเนินของจิตเนี่ยจะได้รู้ว่าทางที่จิตดําเนินเนี่ยทางตาก็มีจิตดําเนินทางหูก็มีทางจมูกทางลิ้นทางกายทางหัวใจเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยมีทางดําเนินทั้งหมด6ทางเมื่อจิตมีทางเดินทั้งหมด6ทาง อารมณ์ที่จิตเข้าไปรู้ก็มีทั้งหมด6อารมณ์เช่นกัน